Cherprang TV ดูเรื่องนี้
โอ้จืดดึมอย่างนี้ แบบนี้ใช่ไหม จืดดึม จืดดึมเอ้ยจืดดึม เอา เป็นอะไรนะ นั่นไงจืดดึมโดนเลย โอ้ มา
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฌอปรางมาเล่นอะไรคะ เล่นจืดดึมกับใคร
แม่
กับแม่ กับแม่แล้วก็ใครอีก
พ่อ
วิพ่อนอนแล้ว <laughs> เล่นยังไงอะเมื่อวานเล่นยังไง
ดูเรื่องนี้
โอ้จืดดึมอย่างนี้ แบบนี้ใช่ไหม จืดดึม จืดดึมเอ้ยจืดดึม เอาเป็นอะไรนะ นั่นไงจืดดึมโดนเลย โอ้ มา โอ้มา โอ้นะจืดดึมโดนอะไรลูก โอ้ จืดดึมครั้งแรกก็โดนเจ็บเลย โอ้ จืดดึมปุ๊บเจ็บเลย โอ้ โอ้เจ็บเลย น้องเฌอปรางเจ็บเลย ไม่เจ็บแล้วนะหายเจ็บยังคะ หายเจ็บหรือยังลูก ดูทำหน้าสิ โอ้พอจะเล่นจืดดึมกับแม่ซะหน่อย โอ้ หายยัง ไม่เล่นแล้วเหรอ อยากเล่น เล่นใหม่ไหมล่ะ เล่นใหม่ไหม เล่นใหม่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวแม่แอบนะ แม่แอบนะ โอเคไหม แม่แอบนะ โอเคนะ โอเคค่ะไหน โอเคค่ะก่อน
โอเค
โอเคค่ะ แล้วเฌอปรางจะกระโดดไปหาใคร
กระโดดไปหาแม่
เอากระโดดหาแม่ได้ยังไง เราต้องกระโดดหายาย แบบเมื่อวานไงที่เราเล่นกันน่ะ โอเคไหม
พี่ไปไหนของ
อ๋อแม่ยังไม่ได้ไปขายของ
แม่มาเหยเหย
แม่เล่นกับเฌอปรางก่อนไง บ๊ายบายก่อนค่ะ เนาะบ๊ายบายก่อนเนาะ เจ็บตัวเนาะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ เดี๋ยวค่อยเล่นกันใหม่เนาะ โอเคไหม เดี๋ยวค่อยเล่นชื่อดื่มให้เพื่อนๆดูใหม่เนาะ เฌอปรางอย่าไปดึงปากสิลูก อย่าไปดึงปากเนาะไม่เอานะ เดี๋ยวมันเจ็บ ปาง <laughs> ถ้างั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้มาถ่ายจือดื่มให้เพื่อนดูใหม่เนาะ โอเคค่ะ ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห